สวัสดีครับผม อยู่กับผมช่องป๊อปปี้แป๊บนะครับผมนะกราบสวัสดีบอยเมียงบางประโอนกุ๊บกุ๊บคเนียด้วยนะครับผมนะโนแมะแซมไซกูดะกูไดนะครับผมแล้วก็นะครับผมนะสบายดีนะครับผมนะพ่อแม่พี่น้องสปปลาวแล้วก็ สบายดีนะเอ้ยเมียงกะลาบ้านะครับผมนะสวัสดีพี่น้องชาวพม่าเมียนมาด้วยนะครับผมนะขอแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ตึกถล่มด้วยนะครับผมวันนี้นะครับผมนะอยู่กับรายการใหม่พี่เพ่ episode หนึ่ง อี พี หนึ่งนะครับผมนะอยู่ชื่อว่านะครับผมนะครัวคนรั่วมั่วไปนั่นนะครับผมเป็นอาหารเกี่ยวกับนะครับผมนะสไตล์ง่ายๆนะครับผมนะ สไตล์แคมป์ก่อสร้างสไตล์คนใช้แรงงานนะครับผมนะเน้นเลิกไวนะครับผมนะผัดโชเชะโชเชะนะครับผมแล้วก็อาบน้ำพักผ่อนกินข้าวกินเหล้านอนนะครับผมนะวันนี้จะผัดอะไรนะครับผมนะพร้อมแล้วนะครับผมนะไปดูวัตถุดิบกันไปกัน นี่ครับผมวัตถุดิบอาหารร้อยล้านนะครับผม เป็นนะครับผมนะวันนี้จะผัดพริกแกงนกกระทาหน่อไม้ดองนะครับผมนะง่ายๆง่ายๆนะครับนี่เขียงนะครับ แล้วก็มอนเบอรี่นะครับเครื่องปรุงมีรสดี มีน้ำปลาน้ำตาลนะครับผมนะแล้วก็ ผงนัวนิดหน่อยพอได้กรุบกริบกรุบกริบแล้วก็ใบมะกรูดนะครับผมนะพร้อมแล้วนะครับผมนะเดี๋ยวผมจะตั้งกล้องนะครับผมตั้งกล้องนะครับผมนะสับนกนะครับ มาตั้งกล้องสับนกนี่ อย่าลืมนะครับผมนะถ้าชอบนะครับผมก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ให้กำลังใจครัวคนรั่วด้วยนะครับผมนะ อย่าลืมกดติดตามนะครับผมนะให้กำลังใจครัวคนรั่วนะครับผมมั่วไปก่อนด้วยนะครับผมนะ แหม <coughs> เอาง่ายๆพี่ คนเรานะครับผมนะเลิกงานมาทำจากงานก่อสร้างเนาะ มันก็อยากจะหาอะไรทำเหนื่อยๆเร็วๆนะครับผมนะ นี่สับนกก่อนด้วย นกกระทานะครับผมนะเป็นนกกระทานะครับผม โอ้โหมีดพี่มีดผีบอกนะครับผมมีดผีบอก <laughs> นี่ นี่ มีดผีบอกนะครับนี่นะครับนี่สับเลยสับ สับ นี่สับนะครับผมสับ สับ นี่ ครับ แล้วแต่นะครับผมนะใครชอบตอนน้อยตอนใหญ่นะครับผมนะแล้วแต่ฝากพวกพี่ๆทุกท่านนะครับผมนะ ส่วนผมมาเคี่ยวไม่ค่อยดีนะครับผมนะเอาตอนน้อยๆหน่อยนะครับผมตอนน้อยๆหน่อย นี่ แหมเสียวนิ้วซะเหลือเกิน เชฟวางไว้นี่นะครับผม เชฟ เชฟนี่ มาเดี๋ยวตัดไปที่ สับไปเรื่อยๆดีกว่าไม่ตัดดีกว่านี่นะครับนี่ ปล่อยคลิปไหลยาวๆนะพี่เที่ยวทั่วไทยนะครับผมนะ เอฟ ซี ทุกท่านแหม วันหลังนะครับผมนะใครอยากชิมฝีมือนะครับผมนะ ไม่ต้องมาชิมครับทำไม่เป็นพี่นะครับผมนะฟังชื่อช่องก็รู้นะครับผมนะชื่อรายการนะครับผมนะโคควรครัวคนรั่วมั่วไปก่อนนะครับผม มั่วไป นี่ เพื่ออนาคตที่เฉิดฉายนะ นะครับผมนะจะเป็นกับข้าวหรือกับแก้มเหล้าขาวบักสองซาวนะครับผมนะแหมจวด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 นะครับผมนะจวดจวด นี่ปั๊บ วางไว้นะครับผมนะตัวต่อไปซิงเกิลต่อไปจัดลงไปโอ้โหของเด็ดของเด็ดนะ ต้องปาดตับไตไส้พุงเครื่องในไว้ก่อนพี่นะครับผมนะเป็นของเด็ดทีเด็ดนี่วางไว้ เสร็จแล้วก็นะครับผมนะสับโบ๊ะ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 โชะเดะ โชะ โชะเดะ โชะเดะ โชะเดะนี่ ขาโต้ยขาโต้ยน่องทีเด็ดทีเด็ด แหมขับไป <coughs> สับไปกระเด็นไปอย่างนี้นะครับผมนะได้แบคทีเรียอร่อยแน่นอนไม่ต้องห่วง เดี๋ยวมันก็ไปผ่านการฆ่าเชื้อพี่นะตกนิดตกหน่อยไม่เป็นไรหรอกนะครับผม เชื้อโรคยังไม่เห็นนะครับผมนะ พยายามจะสับตอนใหญ่ๆนะครับผมนะตอนใหญ่บ้างน้อยบ้างผสมกันไปเรื่อยๆแหม ปึ๊บค่อยๆสับระวังนิ้วระวังนิ้วนะครับผมนะ ระวังนิ้วนะครับผม ระวังนิ้วนะครับผมปึ๊บนี่ ปั๊บนานปั๊บนี่โชนี่โดเดแหมไม่ได้กินผมหรอกมา เหนียวแค่ไหนนี่นี่นะครับผมนี่ นี่นะครับผมนะ ปั๊บ โอเคครับผมนะ หลัง หลังจาก สับเสร็จแล้วนะครับผมนะไปรับชมขั้นตอนการผัดไปกันครับ นี่นะครับผม ระหว่างระหว่างรอน้ำเดือดนะครับผมนะเราก็มาเตรียมนะครับผม นะครับผมนะวัตถุดิบต่อไปได้เลยนะครับผมนะไว้เตรียมคืนนี้นะครับผมนะ ไม่ต้องทายก็รู้นะครับผมนะพี่พี่ เอฟ ซี ที่ติดตามผมนะครับผมนะน่าจะรู้ดีนะครับผมนะอยู่ในช่วงยำจนท้อนะครับผม ระหว่างรอน้ำเดือดนะครับผมนะรอน้ำเดือดนะครับผม เดี๋ยวมานั่งยำรอก่อนนะครับผมนะนั่งยำรอสักนิดหนึ่งก่อน ระหว่างน้ำเดือดนะครับผม นี่นั่งยำรอเลย ยำยาเส้นรอก่อน สักหนึ่งช็อตนะครับผม ทำอาหารไว้รอคืนนี้นะครับผมนะ นะครับผม สำหรับเมนูนี้นะครับผมนะเนื้อ สองส่วนเนื้อสี่ส่วนนะครับผมนะยาเส้นหนึ่งส่วนเฮ้สูตรอะไรของมันนะครับผมนะ <laughs> โอเคครับผมนะเดี๋ยวตัดภาพไปตอนที่แกงเดือดกันเลยดีกว่านะครับผมนะเดี๋ยวขอตัวยำก่อนนะครับแป๊บหนึ่งนะครับผมนะยำจนท้อเติมจนท้อนะครับผมนะ เดี๋ยวไปรับชมตอนที่แกงเดือดกันเลยครับผม มาครับผมนะมาถึงขั้นตอนการผัดกันครับผมนะลูกพี่นะ เติมเชื้อฟืนก่อนเติมเชื้อฟืนก่อน เชื้อฟืน นะครับผมนะเติมเชื้อฟืนขั้นตอนการฝัดไม่ยากนะครับผมนะขอให้ไฟแรงๆก่อนนะครับผม นี่ สูตรตั้งกระทะ ง่ายๆง่ายๆนะครับผมง่ายๆ แป๊บหนึ่งนะครับผมนะไปเอากระทะแป๊บหนึ่งน้ำมันก่อน เติมน้ำมันพืช โอ้โหควัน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 ปอดนี่ อาหารจะอร่อยนะครับผม โอ้ยรีบไปรีบมาควันกุ๊บเลยพี่เอ้ยกางเกงก็จะหลุด อืมควันควันควัน แม่เขี่ยฟืนแป๊บหนึ่ง อ่าอ้าวเขี่ยแป๊บหนึ่ง เออ แบบนี้แบบนี้ ว้า วู้ ขวนกุ๊บ โอ้ลำบากลำบาก อืม นี่แหละนะครับผมนะ ชีวิต กรรมกรก่อสร้างของจริงนะครับผมนะกว่าจะได้กินข้าวพี่เอ้ย เดี๋ยวตั้งกระทะแป๊บหนึ่ง อืม มา เริ่มกันได้เลยนะครับผมนะ เอาแบบควันๆอย่างนี้แหละเร็วๆง่ายๆใส่น้ำมันไปนะครับผม เริ่มใส่น้ำมันนะครับผมนะ เดี๋ยวรอน้ำมันเดือดแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมวิ่งไปเอาพริกแกงแป๊บหนึ่งเด้อ ลุกวันลุก แม่ นะครับผมนะขายคลิปครั้งแรกครับผมอาจจะหุลักทุเลนะโอ้ยไฟไฟไฟโอ้ยร้อนโอ้ย ตัดพริกแกงครับผมพริกแกงใส่ไป ว้าย ว้ายว้ายแตกแตกแตกสวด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  นี่พริกแกง ใส่หมดเลย เออ เอานี้นะครับผมนะ วันนี้ก็ตามด้วยวัตถุดิบนะครับผมนะวัตถุดิบที่เราสับไว้นะครับผมนะคือนกกระทานะครับผมนะที่เราหั่นไว้นะครับผมนะ ลงไปเลยพี่ล้วนนี่ ใส่ให้หมด นี่แล้วก็ผัดชวบชวบนี่อย่างนี้นะครับผมนะ ล้วนไปอย่างนี้ การผัดนะครับผมนะต้องใจเย็นๆพี่นะดูดบุหรี่หมดมวนหนึ่งก็ได้ยาเส้นหมดสักมวนหนึ่งก็ได้ก่อนก็ได้นะครับผมนะ ลวนไปเรื่อยๆนะครับผมนะ ลวนไปเรื่อยๆนะครับผม ให้พริกแกงมันเข้ากับในเนื้อนะครับผมนะเข้ามาให้พริกแกงนะครับผมนะ ความหอมของกลิ่นพริกแกงเข้าไปในเนื้อของนกกระทานะครับผมนะลวนให้กลิ่นสาบมันหมดนะครับผม นี่ครับผมนะ สวนไปเรื่อยๆ ไม่ต้องรีบนะครับผมนะเพราะเราใช้ไฟฟืนนะครับผมนะความแรงของความไฟเราเร่งไม่ได้นะครับผมนะนี่แหละพี่อาชีพก่อสร้างนะครับผมนะกรรมกรนะครับผมนะ กว่าจะได้กินข้าวหรือว่าใครอยู่บ้านนอกนะครับผมนะกว่าจะได้กินข้าวแต่ละที นะครับผมนะยิ่งอยู่ในกรุงเทพนะครับผมนะเลิกงานนะครับผมกว่าจะแวะตลาดนะครับผมนะ เอาเป็นว่าซื้อกับข้าวนะครับผมสุกยังเร็วกว่าใช่ไหมครับผมนะ แต่สำหรับคนที่ชอบทำอาหารนะครับผมนะนี่นะครับผมอาหารสูตรไวนะครับผมเอ้ยร้อนเอ้ย ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆแล้วปรับไฟก่อนปรับไฟ มาดูหน้าตาครับ อืม ไงครับผมหน้าตาหน้าตาแม่ เป็นตาแซบเป็นตาแซบ มาเด้อมาเด้อกินข้าวกินข้าวนะครับผม พอนกเราได้ที่แล้วใช่ไหมครับผมนะพอเราลวนนกเสร็จได้ที่นะครับผมนะกลิ่นเริ่มหอมมาแล้วนะครับผมนะนี่พี่ไม่ใช่ขันล้างน้ำนะไม่ใช่ขันตักส้วมเด้อพี่นะ ขันวัดครับไปขโมยหลวงพ่อมาเอามาใส่หน่อไม้ดองไว้ก่อนนะครับผมนะ นี่นะครับผมนะเทหน่อไม้ดองลงไป นะครับผมนะ แล้วก็ผัดนะครับผมนะผัดผัด แม่อยากให้พี่ๆทางบ้านได้กินซะเหลือเกินนะมันหอมนะครับผม เดี๋ยวยวนใจ แล้วแต่นะครับผมนะพี่ๆใครชอบแบบแห้งๆนะครับผมนะนี่หน้าตานะครับผมผัดนกกระทานี่หน่อไม้ดอง นะครับผม หลังจากนั้นนะครับผมนะเติมน้ำน้ำ โอ้ยกางเกงก็จะหลุดเอ้ยพี่เอ้ยซิปก็ลืมรูดนี่แหละนะครับผมนะครัวคนรั่วของแท้นะครับผมนี้อะไรก็มั่วไปก่อนนะครับ เอาละครับผมนะ เติมน้ำลงไปนะครับผมนะเพื่อให้น้ำนะครับผมนะดึงความเปรี้ยวนะครับผมนะดึงความเปรี้ยวจากหน่อไม้ออกมานะครับผมนะให้รสชาติมันกลมกล่อมและอูมามินะครับผมนี่ ทิ้งไว้นะครับผมนะใครชอบน้ำน้อยใครชอบน้ำเยอะก็ตามใจนะครับผมนะแล้วแต่คนชอบนะครับผมระหว่างรอน้ำเดือดนะครับผมนะ ระหว่างรอน้ำเดือดเราก็ต้องหาอะไรทำก่อนนะครับผมนะก่อนที่ว่าหน่อไม้จะสุกน้ำจะเดือดจะแห้งนะครับผมนะ เราก็ต้องมาหาอะไรทำนะครับผมนะเล่นๆไปก่อนนะครับผมแหมอะไรเนาะเนี่ย ตกให้เต็มให้ครบหมดเลยนะครับผมนะ ให้ดูหน้าตาครับผม นี่นะครับผมนะให้ดูหน้าตานิดนึง นะครับผมพอเดือดแล้วนะครับผมนะหน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับผมแล้วก็นะครับผมนะ ใบมะกรูดเลยพี่ด้นใบมะกรูดใส่เลยนะครับผมนะขยำขยำใบมะกรูดนะครับผมเป็นอันว่านะครับผมนะง่ายๆพี่ จบเสร็จเอาแต่กินมันพอนะครับผมนะหอมไม่หอมค่อยว่ากันอีกทีนะครับผมนี่ใส่แล้วก็คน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 นี่ นะครับผม ยังไงนะครับผมนะ จะตัดจบไปถึงตอนกินนะครับผมนะเดี๋ยวจัดใส่จานขึ้นเสิร์ฟนะครับผมเดี๋ยวให้ดูนะเสร็จแล้วพี่นะครับผมนะผัดเผ็ดนกกระทาหน่อไม้ดองหน้าตาอาหารก็จะประมาณนี้นะครับ <laughs> ขอโทษด้วยนะครับผมนะมืดไปนิดนึงพอดีเพื่อนมานะครับผมซัดเบียร์ไปขวดหนึ่งนะกัดกับแก้มไปด้วยไม่ได้ถ่ายให้ดูเลยนะครับผมนะยังไงนะครับผมนะอย่าลืมฝากรายการใหม่ด้วยนะครับผมนะครัวคนรั่วนะครับผมมั่วไปก่อนนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับผมนะวันนี้นะครับผมช่องป๊อปปี้แป๊บนะครับผมนะหรือว่าครัวคนรั่วนะครับผมนะสวีดัสสวัสดีไปขอตัวกินก่อนแล้วพี่โอ้เมาจัดสวัสดีครับไปแล้วครับผมสวัสดีครับ